หลังจากที่เราได้ชมคลิปสยองๆกันไปหลายเรื่อง คลิปนี้เรามาพักชมคลิปเบาๆของน้องตุ๊กตาหมีกันดูบ้าง แต่ขึ้นชื่อว่าเป็นตุ๊กตาจากองค์กร เอส ซี พี ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะน่ารักจริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาฟังกันดูค่ะ SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด เป็นหนึ่งในสิ่งแปลกประหลาดที่องค์กร เอส ซี พี ได้นำมากักกันไว้ที่ศูนย์ รูปร่างภายนอกเป็นตุ๊กตาหมีตัวเล็ก สูงประมาณ สามสิบสาม เซนติเมตร ในตอนแรกที่นำมาที่ศูนย์ ไม่พบส่วนประกอบที่ผิดจากตุ๊กตาหมีธรรมดาทั่วไป เขาสามารถเคลื่อนไหวเองได้ และสามารถสื่อสารได้ด้วยภาษาทางร่างกายอย่างง่ายๆ SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด มักจะตอบคำถามด้วยคำสั้นๆ เช่น ใช่ และไม่ ไม่ยอมพูดเป็นประโยค และไม่ตอบคำถามเกี่ยวกับที่มาของตัวเอง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเขาไม่ทราบจริงๆ หรือแกล้งเงียบ เพราะไม่อยากบอกกันแน่ SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด ชอบแสดงท่าทางน่ารักน่ารัก และมักจะเข้าไปกอดขาผู้คนที่พบเจอ ชอบเต้นรำ หรือกระโดดไปมาในศูนย์ เอส ซี พี ทำให้บุคลากรและเจ้าหน้าที่ในศูนย์ที่ได้พบเจอ SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด รู้สึกหลงรัก SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด สามารถวาดรูปเพื่อสื่อสารได้ เขาเคยวาดรูปแบบลายเส้นง่ายๆ ให้แก่ภารโรงในศูนย์ด้วย ซึ่งรูปที่วาดก็จะไม่เป็นรูปอย่างอื่น นอกจากรูปที่ใช้แสดงความรัก ในช่วงแรก SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด เคยถูกจัดให้อยู่ในระดับเซฟ แต่ เจ็ด เดือนต่อมาเขาถูกปรับให้อยู่ในระดับคีเทอร์ พอเริ่มมีสัญญาณบ่งชี้ถึงอันตราย พฤติกรรมที่ประหลาดของ SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด คือ จะสามารถสร้างตัวเลียนแบบตัวเองแบบหยาบๆได้ แต่ไม่ทราบว่าใช้วิธีการใด ในปัจจุบัน SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด สร้างตัวเลียนแบบของเขาเองขึ้นมา สาม ตัว ตัวแรก SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด เอ ถูกพบว่ากำลังเดินอยู่ในศูนย์ที่ ยี่สิบสี่ กับ SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด มีลักษณะเป็นตุ๊กตาหมีรูปร่างเหมือน SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด แทบทุกอย่าง แต่ทั้งตัวทำจากใบหูของมนุษย์ ซึ่งดูน่ากลัวและแปลกพิลึกอย่างมาก พยานผู้พบเห็นบอกว่า เขาพบเห็น SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด กำลังพา SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด เอ สำรวจศูนย์ที่ ยี่สิบสี่ อยู่ ดอกเตอร์คาร์เวอร์ เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ รีบไปที่เกิดเหตุ พร้อมหน่วยรักษาความปลอดภัยทันที ซึ่งหน่วยรักษาความปลอดภัยได้ไปถึงก่อน และพยายามควบคุมตัว SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด เอ แต่มันแผดเสียงแหลมเสียดหูขึ้นมาทันที ซึ่งทำให้ทุกคนที่อยู่ในรัศมี สิบ เมตร รู้สึกปวดตาและหูอย่างรุนแรง ส่วนคนที่อยู่ใกล้กว่านั้นในระยะ ห้า เมตร มีอาการรุนแรง โดยจะมีหูของมนุษย์งอกขึ้นมาปกคลุมร่างกาย ในเวลาไม่ถึง ยี่สิบ วินาที และหลังจากนั้นจะตายภายใน สาม นาทีต่อมา ผลการชันสูตรพบว่าสาเหตุการตาย เพราะมีใบหูจำนวนมากงอกในปากและหลอดอาหาร ทำให้ขาดอากาศหายใจตาย เมื่อดอกเตอร์คาร์เวอร์ไปถึงที่เกิดเหตุ SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด และ SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด เอ ได้หลบหนีหายไปแล้ว หลังจากที่เกิดเหตุ พบนักวิจัยที่หูขาดไปคนหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่ามันถูกตัดไประหว่างที่เขาหลับอยู่ ซึ่งก็ไม่ทราบว่าหูที่ปรากฏในตัว SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด เอ นั้น มาจากแหล่งอื่น หรือมันสามารถเพิ่มจำนวนขึ้นเองได้กันแน่ ตัวที่สอง SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด บี ถูกเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่งพบในโรงอาหาร ศูนย์ยี่สิบสี่ ลักษณะเหมือน SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด มาก แต่การเคลื่อนไหวนั้นดูเหมือนขาดขาดไม่เป็นธรรมชาติ พยานผู้พบเห็นบอกว่า ตอนแรกที่พบดูเหมือน SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด บี จะมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ข้างในลำตัว และในเวลาต่อมาตะเข็บที่เย็บตุ๊กตาก็ปริแตกออก จากนั้นก็เห็นสิ่งที่เหมือนมือและแขนของเด็กทารกยื่นออกมา นักวิจัยภายในศูนย์ตกใจอย่างมาก หวีดร้องออกมา SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด บี ตอบสนองโดยการส่งเสียงเหมือนเด็กร้อง และกระทำการบางอย่างทำให้เธอได้รับบาดเจ็บสาหัสจากภายใน มีเหตุการณ์วุ่นวายภายหลังจากนั้นอีกพักใหญ่ แต่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยปกปิดข้อมูลไว้ ประมาณ สาม ชั่วโมงต่อมา หลังเหตุการณ์พบว่ามีด็อกเตอร์หญิงท่านหนึ่ง ซึ่งกำลังตั้งครรภ์ สลบอยู่ในห้องทำงาน และเสียเลือดอย่างมาก เธอแท้งลูกในขณะที่หลับอยู่ และลูกของเธอที่อยู่ในครรภ์อายุ แปด เดือนนั้นก็หายไป หลังจากเหตุการณ์นี้จึงได้ข้อสันนิษฐานว่า SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด คงใช้เด็กในครรภ์สร้าง SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด บี ขึ้นมานั่นเอง ตัวที่สาม SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด ซี ลักษณะเหมือน SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด แต่ทั้งตัวทำจากเศษเหล็กเก่าๆ ขึ้นสนิม นำมาประติดประต่อกันเป็นรูปร่าง ดอกเตอร์คาร์เวอร์ พบ SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด ซี ระหว่างกำลังนั่งเขียนรายงาน กรณีเหตุการณ์วุ่นวายของ SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด บี อยู่ในห้อง เมื่อมันรู้ตัวว่าด็อกเตอร์คาร์เวอร์มองอยู่ มันก็รีบหนีไปทันที มีความพยายามที่จะล้อมจับ SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด ซี แต่มันก็ได้ต่อสู้อย่างดุร้ายมาก ทำให้มีเจ้าหน้าที่พิการและเสียชีวิตไปหลายคน หลังจากนั้นก็ไม่มีรายงานการพบ SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด ซี อีก และยังไม่ทราบว่ามันยังอยู่ในที่ศูนย์ยี่สิบสี่หรือไม่ แต่เชื่อว่ามีความเป็นไปได้สูงอย่างมาก ที่ว่ามันยังหลบซ่อนแฝงตัวอยู่ในศูนย์ ขณะนี้กำลังสืบหาที่มาของเศษเหล็กที่เป็นวัตถุดิบในการสร้าง แต่ก็ยังหาไม่พบ ทางศูนย์ เอส ซี พี ได้ออกประกาศข้อปฏิบัติอย่างเด็ดขาด ในกรณีพบ SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด ให้พยายามจับมาให้ได้ แต่ถ้าพบตัวเลียนแบบที่มันสร้างขึ้นมานั้น ให้ทำลายทิ้งทันที เว้นแต่จะมีหลักฐานยืนยันได้ว่า ไม่ต้องใช้ความรุนแรงระดับนั้น และห้ามเอาตุ๊กตาหมีตัวอื่นๆเข้ามาในศูนย์ยี่สิบสี่ เพื่อป้องกันความสับสน และถ้าพบวัตถุใดๆก็ตามที่ดูเหมือนเป็นตุ๊กตาหมี ก็ให้แจ้งฝ่ายความปลอดภัยโดยด่วน และนี่ก็คือเรื่องราวของ SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด เป็นอย่างไรบ้างคะ น่ารักเหมือนที่คิดไว้หรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากให้ช่องของเราเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามเพจ Art and Play วาดเล่นเป็นเรื่องด้วยนะคะ เพื่อรับชมภาพสวยๆจากช่องของเราค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายหลังจากที่ช่องของเราได้นำเสนอเรื่องราวของลองฮอสไปแล้วว่า เขาเป็นม้าประหลาด คอยาวไม่มีที่สิ้นสุด ที่เชื่อกันว่ามาจากสวรรค์ เพื่อมาช่วยเหลือมนุษย์โลก เขามีนิสัยดี เป็นมิตร ไม่มีความชั่วร้าย และไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ เขามีกลิ่นเฉพาะตัว คล้ายกลิ่นอบเชย ลำคอของเขายืดหดได้ไม่จำกัด และสามารถลอยตัวอยู่บนอากาศได้ รวมถึงสามารถหายตัวหรือปรากฏกายไปที่ไหนก็ได้ แม้แต่ในความฝัน การเคลื่อนไหวของเขามักจะทำให้เกิดเสียงคล้ายกระดูกหักหรือแตก ว่ากันว่าเมื่อใดก็ตามที่มนุษย์ได้พบเห็นและได้ยินเสียงกระดูกแตกหักของลองฮอส นั่นหมายความว่าลองฮอสได้มาแจ้งเตือนให้มนุษย์รับรู้ว่าจะมีภัยพิบัติหรือเหตุร้ายเกิดขึ้นในเวลาอันใกล้ ลองฮอสจึงเป็นเหมือนทูตสวรรค์ผู้มาโปรดมนุษย์โลกให้รอดพ้นจากหายนะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน คริสต์ศักราช สองพันยี่สิบ เทเวอร์ เฮนเดอร์สันได้โพสต์ภาพสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาด รูปร่างคล้ายกับ Long horse ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งลงในอินสตาแกรมของเขา มันคือ Meat horse หรือบางคนก็เรียกมันว่า Short horse ลำตัวของมันมีลักษณะเหมือนหัวกะโหลกม้า ที่มีคอเหยียดยาว หักงอพับไปมา มันมีสีผิวสีแดง เหมือนเนื้อที่ไม่มีผิวหนังห่อหุ้ม มองเห็นเส้นเอ็น เส้นเลือดทั่วร่างกาย ดวงตาของมันกลมโต สีเหลือง และปูดโปนออกมา ส่วนที่เป็นคอของมันมีกระดูกโผล่ขึ้นมาตามข้อต่อต่างๆ เหมือนหนามแหลม นอกจากนี้มันยังมีฟันที่ดูน่าจะแหลมคมราวกับใบมีด ดูจากในภาพแล้วมันมีความน่ากลัวและดุร้ายเป็นอย่างมาก เทเวอร์ เฮนเดอร์สันได้บรรยายภาพของเขาว่า มันไม่ใช่ Long horse และมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ตรงข้ามกับ Long horse เมื่อเปรียบเทียบรูปร่างและลักษณะของ Meat horse กับ Long horse จะพบว่ามีสิ่งที่เหมือนกันอยู่บ้างก็คือ รูปร่าง มีลักษณะเหมือนหัวกะโหลกม้าที่มีลำคอยาวเหมือนกัน ส่วนที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนก็คือ Meat horse จะมีผิวที่เป็นเนื้อสีแดง ไม่มีผิวหนังห่อหุ้ม ส่วน Long horse จะมีสีขาว และมีเส้นขนเป็นกระจุกตามร่างกาย Meat horse จะมีดวงตาทั้งสองดวงสีเหลืองกลมโต ส่วน Long horse ไม่มีดวงตา กะโหลกที่เป็นส่วนเบ้าตาจะลึกโบเข้าไป กะโหลกของ Meat horse จะมีส่วนกรามและฟันล่างด้วย ส่วน Long horse จะมีเฉพาะหัวกะโหลกส่วนบน ไม่มีส่วนกรามและฟันล่าง ส่วนลักษณะนิสัยและพฤติกรรมของทั้งคู่ ก็เหมือนกับที่เทเวอร์เฮนเดอร์สันว่ามันตรงกันข้าม ในขณะที่ Long horse มีนิสัยน่ารักและเป็นมิตรกับมนุษย์ แต่ Meat horse กลับมีนิสัยดุร้าย ก้าวร้าว และต้องการฆ่ามนุษย์ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับ Meat horse ว่ามันถือกำเนิดขึ้นมาด้วยฝีมือของมนุษย์ บางก็ว่าเป็นพวกนักวิทยาศาสตร์ บางแหล่งข้อมูลก็ว่าเป็นพวกที่ศึกษาตำราโบราณและเรื่องไสยศาสตร์ แต่โดยหลักก็คือกลุ่มคนเหล่านี้ต้องการที่จะสร้าง Long horse ขึ้นมาอีกหนึ่งตัว โดยหวังว่าจะเอามาช่วยเตือนภัยพิบัติต่างๆให้แก่ชาวโลก โดยมีขั้นตอนในการสร้างคือ ต้องเอากระดูกของ Long horse ท่อนหนึ่งที่มันทำแตกหรือหลุดออกมาจากตัวของ Long horse จากนั้นก็เอากระดูกมาเผาด้วยกรรมวิธีพิเศษ เรื่องเล่าในทางวิทยาศาสตร์ก็ระบุว่าจะต้องเผากระดูก Long horse โดยใช้สารเคมีบางอย่างผสมเข้าไป ส่วนเรื่องเล่าในทางไสยศาสตร์ก็ระบุว่าพวกเขามีพิธีกรรมโบราณและมีการท่องคาถาประกอบด้วยระหว่างเผา แต่ผลจากการพยายามสร้าง Long Horse กลับเป็นไปในทางตรงกันข้าม แทนที่จะได้ Long Horse ขึ้นมาอีกหนึ่งตัว กลับกลายเป็นว่ามันเกิดสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดขึ้นมาอีกร่างหนึ่ง นั่นก็คือ Meat Horse ความพยายามสร้าง Long Horse ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง เมื่อ Meat Horse ค่อยๆปรากฏกายขึ้นมาท่ามกลางกองเพลิง ตัวมันมีสีแดงที่เหมือนกำลังลอกคราบออกมา จนมองเห็นเส้นเลือดและเส้นเอ็นต่างๆใต้ผิวหนังได้อย่างชัดเจน มันมีนิสัยดุร้ายและก้าวร้าว ไม่เหมือน Long Horse ที่มีนิสัยสงบและเป็นมิตรกับมนุษย์ มันหนีออกจากกองไฟ แล้วก็พุ่งเข้าทำร้ายมนุษย์ ด้วยการกัดและพ่นไฟใส่ มันมีความอิจฉา Long Horse และโกรธเกลียดพวกมนุษย์ที่สร้างมันขึ้นมาในสภาพแบบนี้ มันฆ่ามนุษย์แล้วกินเป็นอาหารเพื่อล้างแค้น Meat Horse ยังคงความสามารถในการหายตัวหรือปรากฏตัวขึ้นที่ไหนก็ได้เหมือน Long Horse เพียงแต่ว่า Meat Horse ไม่มีพลังในการหยั่งรู้ภัยพิบัติหรือหายนะล่วงหน้า แต่ตัวมันเองนั่นแหละ คือผู้สร้างภัยพิบัติและนำความหายนะมาสู่โลกมนุษย์ และนี่ก็คือเรื่องราวของ Meat Horse เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถบอกเล่ากันได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้เล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย